คุณผู้ชมค่ะโตโยต้าอาสาสร้างสุขสัปดาห์นี้นะคะเราจะพาไปที่จังหวัดพะเยาค่ะเขาจะไปสร้างสรรค์จากป้ายไวนิลที่ใช้แล้วเนี่ยเอามาสร้างสรรค์ใหม่ไม่น่าเชื่อนะคะทั้งสวยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยแต่จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามได้ในโตโยต้าอาสาสร้างสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มินพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา ที่นี่มีพระนั่งดิน Unseen Thailand ค่ะ ไปชมข้างในกันค่ะ องค์พระนั่งดินเป็นพระประธานที่ไม่มีฐานรองรับเหมือนองค์พระประธานอื่นๆ เคยมีชาวบ้านอัญเชิญไปไว้บนฐานรองรับแต่ยกเท่าไหร่ก็ยกไม่ขึ้น จึงได้อาราธนามาประดิษฐานบนพื้นดินดังเดิมตราบจนทุกวันนี้ค่ะ และมิ้นยังมี unseen อีกอย่างหนึ่งอยากให้คุณผู้ชมไปชมตามมิ้นมาเลยค่ะ รู้สึกสบายมากจริงๆค่ะคุณผู้ชม เขาว่ากันว่าฝ่าเท้าเป็นจุดศูนย์รวมเส้นประสาทมากมาย ได้นวดแล้วรู้สึกผ่อนคลายมากจริงๆค่ะ ว่าแต่แผ่นนวดเท้าอันนี้ทำมาจากอะไรเหรอคะ หน้าตาคุ้นๆ
ทำมาจากเปลือกทุเรียนค่ะ
โอ้เปลือกทุเรียนของจริงเลยเหรอคะ
ของจริงค่ะ
เพราะว่าเราเน้นการนำวัสดุเหลือใช้มาดัดแปลงเป็นทำมาใช้ใหม่ครับและเปลือกทุเรียนก็มีคุณสมบัติที่จะช่วยในการนวดเท้าด้วยครับคือการเลือกเปลือกทุเรียนของเราเราจะเลือกที่ช่องระหว่างหนามเนี่ยมันแตกต่างกันครับว่าเราสามารถเน้นตรงไหนได้บ้างครับ
มันเป็นการนวดผ่อนคลายใช่ไหมคะ
ครับผ่อนคลายครับ
โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะคุณผู้ชม นี่เป็นอีกหนึ่งไอเดียในการรีไซเคิลขยะที่ทิ้งโดยเปล่าประโยชน์ มาทำให้กลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่า สร้างรายได้ และที่สำคัญช่วยลดโลกร้อนได้ด้วย และวันนี้โตโยต้าพะเยาเขาก็จะทำกิจกรรมเกี่ยวกับการรีไซเคิลช่วยลดโลกร้อนเช่นกัน จะเป็นอะไรนั้นตามมิ้นมาเลยค่ะ
ป้ายไวนิลสื่อโฆษณาที่ธุรกิจนิยมใช้มากในปัจจุบัน ผลิตจากผ้าใบเคลือบพลาสติกเหนียว ใช้เวลาในการย่อยสลายไม่ต่ำกว่า 600 ปี เมื่อเสร็จสิ้นการใช้งานก็กลายเป็นขยะที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โตโยต้าพะเยาจึงเกิดแนวคิดที่จะนำป้ายไวนิลเก่ามารีไซเคิลให้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและเกิดประโยชน์ต่อสังคม ทีมโตโยต้าพะเยาจึงได้ลงพื้นที่ไปยังโรงเรียนอนุบาลแม่ใจ ตำบลแม่สุข ซึ่งเป็นโรงเรียนต้นแบบในการรีไซเคิลที่ปลูกฝังให้นักเรียนนำขยะมารีไซเคิลให้เป็นประโยชน์ในหลาย ๆ ด้าน และได้จัดให้มีการสอนตัดเย็บกระเป๋าไวนิลในชั่วโมงกิจกรรมเป็นเวลา 1 เดือน ก่อนที่จะจัดกิจกรรมวันตัดเย็บกระเป๋าไวนิล โดยมีคนในชุมชนเข้าร่วมกว่า 300 คน เพื่อให้ได้จำนวนกระเป๋าตามเป้าหมายที่วางไว้
ค่ะวันนี้ทางโตโยต้าพะเยานะคะ ตั้งใจที่จะเอาป้ายไวนิลนะคะ มารีไซเคิลเพื่อปรับให้เป็นกระเป๋าที่สดใสให้กับน้องๆนะคะ โดยใช้คอนเซปต์ reuse recycle นะคะ แล้วก็ reduce นะคะ ก็จะทำประมาณ 1,000 ใบค่ะ หลังจากนี้เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็จะไปแจกให้น้องๆเขตชายแดนนะคะ แล้วก็น้องๆถิ่นทุรกันดารค่ะ ก็นอกเหนือจากนี้นะคะ เราก็ยังจะมอบให้กับลูกค้าที่ออกรถใหม่กับทางโตโยต้าพะเยาด้วยค่ะ
กระเป๋าไวนิลเน้นสะพายง่ายจุของได้มากน้ำหนักเบา เพื่อให้น้องๆนักเรียนที่อยู่ชนบทห่างไกลใช้เป็นหลัก และตอนนี้น้องๆได้เตรียมแฟชั่นโชว์แสดงผลงานกระเป๋าที่ได้ออกแบบ ไปชมผลงานน้องๆกันค่ะ
หนูรู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้ทำกระเป๋าจากไวนิลทำให้ลดภาวะโลกร้อนค่ะ และสามารถทำเป็นสิ่งของเครื่องใช้ได้ค่ะ
กิจกรรมรีไซเคิลดีไซเนอร์เพื่อน้อง การขับเคลื่อนความสุขที่ทางบริษัทโตโยต้าพะเยา มอบให้กับน้องๆในชุมชนอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา และเป็นส่วนหนึ่งที่ทางบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย ต้องการขับเคลื่อนประเทศไทยเข้าสู่เมืองสีเขียว เพื่อธรรมชาติเพื่อทุกชีวิต ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พวกเรา เย้
โอ้โหดูแล้วเก๋ไก่มากเลยอะถามคุณผู้ชายดีกว่าดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณหยวน
คือผมบอกว่านี่คือการสร้างความสุขที่แท้จริง เพราะหนึ่งอย่างคือขยะเนี่ยขึ้นชื่อว่าขยะมันไม่มีค่าเลยและสำคัญคือมันทำลายสิ่งแวดล้อมด้วย แต่ปัจจุบันนี้คือเราเล็งเห็นความสำคัญหลายอย่าง เอาขยะเหล่านี้มารีไซเคิลเสร็จแล้วทำเป็นกระเป๋า มันเป็นความสุขที่รู้สึกว่ามันยั่งยืนที่สำคัญเลยคือคนในชุมชนเนี่ยได้ทำสิ่งดีๆเพื่อกันและกัน มันคือการสร้างสุขอย่างแท้จริงครับผม
คุณผู้ชมคะส่วนสัปดาห์หน้าโตโยต้าอาสาสร้างสุขจะพาไปที่ชุมชนใดอย่าลืมติดตามนะคะ